สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมา พูดคุยกับปั๊มแรงดันนะครับ ของ Pumpkin นะ Chicago หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาร์นะครับ พอดีก็ใช้มาสักพักแล้วแหละ แต่เพิ่งมีโอกาสได้มา คุยกันนะครับ วันนี้ก็ <coughs> พอดีได้อุปกรณ์เสริมมาก็จะมีพวก ข้อต่อปลดเร็วนะครับ พวก กระบอกทำโฟมนะ แล้วก็ตัว ผมจะติดตัวเกจวัดแรงดันเพิ่มด้วยรอบนี้นะ เดี๋ยวก็ค่อยดูกันแล้วกันว่ามัน จะเป็นยังไงนะครับ อ่ะโอเค <coughs> สำหรับรีวิว ก็คงมีหลายท่านทำแล้วนะ อันนี้ก็ผ่านไปเร็วๆแล้วกันนะครับนะ โอเค อ่ะโอเค พอดีผม <laughs> ใช้เป็นนี่เป็นพอดีถุงผมเอาไว้ใส่อุปกรณ์เสริม ไม่มีอะไร ครับ พวกข้อต่อพวกอะไรนี้ผมบางทีผมปลดผมพวก ตัวทำโฟมผมเนี่ยเก็บในสะดวกดี นะครับอ่ะโอเค อ่ะก็มาดูในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้างนะ อันดับแรกเลยก็คืออ่าสายตัวไฮดรอลิกนะ สายแรงเอ ความดันสูงนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า รับได้หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาร์นะครับ สองพันแปดร้อย พี เอส ไอ แม็กได้แค่นี้นะ สายยาว สิบ เมตรนะครับ อ่าตัวปืนฉีดนะครับ สายดูดน้ำ กระบอกทำโฟมไม่รู้ให้มาทำไม ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย เอาไว้ พ่นน้ำยาล้างห้องน้ำพอได้อยู่ตัวนี้นะ โอเค แล้วก็ตัวเครื่องนะครับนะ เห็นกันไหมอ่ะนี่อ่ะโอเค เดี๋ยวปรับมุมกล้องนิดนึง โอเค นะ ผมก็ทดลองใช้งานไปหลายรอบแล้ว สี่ห้ารอบพอดีเพิ่ง สั่งของมาเพิ่ม เพิ่งจะได้มาครบนะครับ รายละเอียดก็ไปดูใน ช่องอื่นนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะ เอาชุดรีวิวการหา ชุดอุปกรณ์เสริมแล้วกัน นะ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า เอ๊ะมันใช้กับชุดข้อต่อตัวไหนซื้อไม่ถูก ซื้อแล้วซื้อ มาก็ใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเสียทิ้งเฉยๆนะ อ่ะโอเค เอาเริ่มแรกเลยแล้วกัน นะ เอาเป็นตัว ชุดข้อต่อตัว ปลายปืนนะ เนี่ยนะครับนะ ในกรณีที่ เราจะใช้กับพวก หัวเป็นตัวชุดหัวสวมเร็วนะครับนะ ตัวนี้ <coughs> นะ เดี๋ยวผมดูกันว่าของผมเป็นตัวไหน อืม อ่ะ จะเป็นตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวดู ให้ดู นะ อ่ะ ชุดตัวปลายปืนนะครับว่า เอ็ม สิบสี่ คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็ ตัวตัวหัวนี้เขาเรียกว่าหัวประมาณสิบสองมิลนะหรือว่าหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับนะแต่เกลียวเนี่ยอ่าตัวเกลียวเนี่ยนะเขาเรียกว่าเกลียว <coughs> เกลียว เอ็ม สิบสี่ เพราะว่ามันอ่าความเส้นผ่าศูนย์กลางอ่ะมันสิบสี่มิลนะเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ เนี่ยครับมันก็อยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย สิบสาม อ่ะไม่นิ่ง อ่ะโอเคได้ละ ชัดกันไหมเอ่ยประมาณนี้นะ สิบสี่มิลว่ามัน <laughs> เบี้ยวบ้างหน่อยโอเค นะฮะ อ่ะคราวนี้ยังไง มันก็จะมีตัวผู้ตัวเมียนะ จึงมาอย่างนี้แหละแล้วก็สวมสวมอย่างนี้เลยนะครับหมุนเข้าไปเลย แต่ว่าตัวนี้ อ่าผมเอามา ซื้อชุดนี้มาเพื่อ หลักๆตอนนี้เลยคือ มันยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะผมเอามาเพื่อใส่กับตัวทำโฟมแลนนะ ตัวไอ้กระบอกทำโฟมนะครับเพราะได้ผม ใช้เป็นตัวเกลียวตัวนี้นะมันจะเป็นสวมอย่างนี้นะ เนี่ยครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวดู อันนี้เป็นตัว กระบอกทำโฟมของผมนะครับ นี่ พอดีหลักๆคือมาล้างรถนั่นแหละมันก็จะเป็นชุดอย่างนี้นะ นะฮะ เนี่ย นะ แล้วก็ไม่มีอะไรเราก็แค่ถอดตัวนี้ออกปุ๊บเนี่ย แล้วก็แค่สวมเข้าไปง่ายๆเลยนะฮะ เนี่ยครับ นะ มันก็จะค่อนข้างฟรีสไตล์เวลาเราฉีดโฟมฉีดอะไรนะ นะอ่ะโอเค หรือในกรณีที่เราจะต่อ ตัวหัวฉีดนะครับนะ แล้วก็หมุนเกลียวเข้าตรงนี้เลยนะ นะนี่แหละ แต่ว่าตัวนี้ผม ถ้าผมจะใช้ผมจะหมุนออกเลยอ่ะผมจะหมุนใส่ตัวนี้เลยเพราะว่ามันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งแต่ผมจะให้ดูว่าปัญหามันคืออะไรนะเวลาเราใส่อย่างนี้นะ เวลาเราใช้อย่างเงี้ย นะ คราวนี้ เวลาที่เราจะ ปรับ คือหมุนหมุนหมุนตัวเนี้ยนะ ให้มันกว้างหรือมันหรือมัน หรือมันแคบอ่ะคือเราต้องฉีดน้ำคือเราต้องฉีดกดไกปืนไปด้วยใช่ไหมแล้วเราหมุนเนี่ยมันจะฟรีไงฮะ เนี่ยตัวนี้มันจะฟรี แล้วเราก็จะแล้วเราก็จะหมุนตัวปรับตัวนี้ไม่ได้ผมเวลาผมจะใช้ตัวนี้ผมก็เลยต้องคลายตัวนี้ออกแล้วก็หมุนคืนเหมือนเดิมมันนะ สงสัยต้องหาหัวไอ้องศามาใช้แทนแทนหัวนี้ยังไม่ได้หามาเพิ่มเลยครับ เนี่ยถ้าผมจะใช้หัวฉีดกลับมาเป็นหัวฉีดผมก็ต้อง เอาตัวนี้ออกแล้วก็ต้องกลับมาสวมเหมือนเดิม แล้วตอนนี้นะเนี่ยเวลาถ้าเราใช้งานเนี่ยเราก็ ต่อสายอ่าเวลาเราจะปรับแรงดันเนี่ยเราก็หมุนตัวนี้ มัน เนี่ยมันก็ มันก็ไม่หมุนตามครับก็มีแค่นี้นะตัวนี้ อ่ะโอเค อ่ะจุดต่อไปนะครับ ตัวนี้ทุกก็คงต่อกันเป็นอยู่อยู่มั้ง นะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไร ชุดนี้ก็เอาเข้าปกตินะเวลาใช้งานนะครับ นะ ครับนะ ต่อปกติแล้วก็ไปลงที่ อุปกรณ์น้ำเราเหมือนเดิมนะครับส่วนอ่าคราวนี้จะมาดูชุดต่อ สายแรงดันนะครับอ่าตัวนี้ก็ เกือบซื้อผิดมาแล้วนะฮะ นะ เกลียวตัวนี้นะครับ นี่นะเกลียวตัวนี้นะ อ่า ของปั๊มกินนะครับมันจะเป็นตัวนี้นะครับเกลียว เอ็ม ยี่สิบสอง สิบสี่มิลนะครับ หัวสวม สามทับแปด สิบห้ามิลนะฮะ นะ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดู นะแคปไว้ก่อนเลยก็ได้ฮะ <coughs> เพื่อจะได้ซื้อถูกอ่ะโอเคเดี๋ยวให้ดูนะครับ <coughs> โอเค โอ้มันอยู่ไกลเนี่ยดูยากอ่ะ เดี๋ยวดูที่ด้ามปืนก็ได้มันเกี่ยวเดียวกันนะครับ นะเนี่ยกับด้ามปืนนะฮะเกี่ยวเดียวกัน จะเป็นเกี่ยว ยี่สิบสองมิลนะ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เกี่ยวยี่สิบสองมิล นะครับ แต่ว่าบางคนจะไปซื้อพอยี่สิบสองมิลแล้วเนี่ย บางท่านจะไปมันจะมียี่สิบสองกับ เอ็ม ยี่สิบสองกับ สิบห้า มิลลิเมตร ตรงนี้นะ อ่า ถ้าไปเผลอซื้อสิบห้ามาเนี่ยหลวมนะครับน้ำน้ำหยดนะครับถึงจะพันพันไอเทปพันเกลียวแล้วก็หยดนะฮะมีโอกาสหยดได้นะครับ ของ Pumpkin ตัวนี้ให้เลือกใช้สิบสี่นะฮะ หัวสวมสามทับแปดนะฮะ เนี่ยครับ อ่า เนี่ยตรงปลายตรงนี้นะ มันจะมันจะเท่ากันกับตัว ตัวเนี้ย ตัวที่มาจากสายมันจะไซส์เดียวกัน นะฮะ เป็นสามทับแปด นะฮะ จะไซส์เดียวกัน หรือสิบห้ามิลนี่แหละ เนี่ยสาม สามทับแปดหุ่น หรือประมาณสิบห้ามิลนะฮะ ให้เลือกไซส์นี้นะครับอ่ะคราวนี้มาดูต่อกันยังไงนะฮะ โอเค ถ้าต่อจาก ทางน้ำออกนะฮะที่จะเข้าแรงดันก็หมุนตัวนี้เข้าไปเลยนะฮะ หมุนเข้าไปประมาณนี้นะครับ นะ แล้วก็ปลายปืนนะฮะเออปลาย ปลายสายนะฮะ เราก็จะเนี่ยครับนะสวมกลึบมันจะพอดีเลยมันจะพอดีลงแน่นอะถ้าเราไปซื้อ อ่าหนึ่งทับสี่มันก็ได้แหละแต่มันจะหลวม ไอตัวหนึ่งทับสี่สิบสองมิลนะครับอันนี้ผมเลือกเป็นตัวสิบห้ามิลมันจะเท่ากันเลยอ่ะ อีกฝั่งนึงก็หมุนนะเพราะว่าเป็นเซตของมันอยู่แล้วนะฮะ ประมาณนี้อ่ะยังไม่ได้แน่นหรอกผมให้ดูเฉยๆนะฮะ คราวนี้เราก็สวมเลยนะ โอเคเรียบร้อย นะครับสำหรับทางน้ำออกนะฮะ อันนี้ซื้อสองตัวนะครับ ซื้อมาสองตัว ส่วนที่ปลายปืนก็ด้ามปืนฮะทางน้ำเข้า หมุนเหมือนกันฮะตัวเดียวกัน อันนี้สองตัว ครับ แล้วก็ โอเค ตัวนี้ นะฮะเนี่ยครับ สวมมาไปเลยมีลูกยางอยู่มันจะแน่นฟิกพอดีเลย ลงล็อกพอดีแล้วก็ หมุนเข้าไป ครับ ถ้า เราไม่ใช้เวลาเรา เอียงซ้ายเอียงขวาไปเงี้ยบางทีสายยางมันฟิกมันแน่นทำให้มันฝืดๆหน่อย พอเรา ใส่ตัวนี้เนี่ย นะครับ มันก็จะฟรีได้ เนี่ย ด้ามปืนมันจะฟรีซ้ายขวามันก็จะ คล่องตัวกว่ากันเยอะนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ นะ เดี๋ยวค่อยไปลองกัน อันนี้แนะนำวิธีต่อก่อนนะ อ่ะอีกตัวหนึ่งที่ผม ได้มา แหมไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่า ยังไม่เห็นมีใครลง เป็นเกจวัดแรงดันนะครับเนี่ยผมจะมา เอาตัวนี้ออกแล้วก็ใส่แทนตรงนี้เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองดูกัน อ่าเกจแรงดัน ของผม มันเป็น body สแตนเลสนะตัวนี้จะแพงหน่อยผมได้มาประมาณสักร้อยห้าสิบกว่าบาทมั้งมาจากจีนเลยนะ นะครับตัวนี้จะเป็น เกลียว เอ็ม สิบสี่ เหมือนกันนะครับ สิบสี่มิล เดี๋ยวลองถอดดูก่อน อืมตัวไหนเนาะ โอเคได้ เนี่ยครับนะ ก็ จุดใดจุดหนึ่งแหละน่าจะได้คิดว่าน่าจะได้นะเพราะ มันก็เหมือนกันแหละข้างในมันก็จะมีวาล์วน้ำแค่นั้นเอง โอเค เนี่ยครับนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ โอ้ เหมือนกันไหมเข้ากันได้ไหมเนี่ย <laughs> เอออ่าน่าจะได้อยู่ ลุ้นไปกัน ยังไม่ได้ลองเหมือนกันครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดู อึ๊ด ครับอ่ะยกขึ้นมาเนี่ยครับข้างในมันก็จะมีตัวเป็นตัววาล์วน้ำอยู่ สามช่องก็จะเหมือนกันนั่นแหละ ไอตัวเกจของเรามันก็จะมี คือปกติ ไอตัว ปิดวาล์วมันก็จะตันใช่ไหมมันไม่มีรูขึ้นมา มันจะตัน อ่าแต่ตัวนี้ก็จะมีรูน้ำเข้าเล็กๆเนี่ย ครับ <coughs> นะ ก็จะใส่แทนไปเลยไม่มีอะไร ครับนี่เลย ดูเกลียวดีๆ เดี๋ยว มีลูกยางมาไหมเนี่ยลูกยางไม่มี อ๋อแกะลูกยาง จาก นี่แหละไปใส่ ตัวนี้แล้วก็ไว้เป็นเก็บไว้ใช้นะเผื่อมันใช้ไม่ได้แม่แล้วเราก็ทะลึ่งหามาเหลือเกิน ดูใช้ได้ไหม อ่ะ โอเค ครับ นะหมุนเบาๆนะ ให้ลงเกลียวดีๆเกลียวตัวนี้พังนี่มีปัญหาได้ยก เสื้อปั๊มใหม่หมด หลังจากนั้นก็ โอเค เดี๋ยวผมลอง <coughs> ขันให้แน่นครับ เบอร์อะไรไม่รู้ อ่ะโอเคแค่บอตึงมือดูก่อน อ่ะโอเคครับอ่ะเดี๋ยวไปลองกันแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเค มาเริ่ม เทสกันก่อนอ่ะเอา ใช้งานเครื่องครั้งแรกนะครับ นะ อย่าเพิ่ง เดินเต็มระบบนะ เรา <coughs> ใส่ สายเข้าไป นะครับตรงนู้น ตรงนู้นผมน้ำจากถังน้ำนะเนี่ยจากถังน้ำนะ แล้วก็ สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับ ปลั๊กไฟที่เราจะต่อนะครับ อยากให้ใช้สายใหญ่นะเพราะว่าตัวนี้มัน พันเจ็ดพันแปดร้อยวัตต์นะฮะ มัน ใช้ไฟค่อนข้างแรงนะครับ จะไปใช้ปลั๊กพ่วงบ้านธรรมดานะ มันจะร้อนแล้วมันจะไหม้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอ ยกไปไกลๆหน่อยแล้วกัน โอเคครับ อ่ะ เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้แล้วก็เปิดสวิตช์เลยนะฮะ เราเปิดสวิตช์เพื่อให้น้ำเข้ามาให้เต็มระบบ นะฮะ เพื่อไล่อากาศออกไปนะครับนะ เสียงแป๊ดๆ พอดีขันตรงนี้ไม่แน่น อ่า โอเค โอเคครับ น้ำมาเต็มแล้วนะ ปิดไว้ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า ปรับตรงนี้มันไม่ต้องแรงมากเท่าไหร่ จากนั้นก็ สวม เข้าไปที่ด้ามปืนได้เลยนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้ออกกัน เปิด ครับ โอเค ตัดละ ไล่น้ำก่อนฮะ ถ้าตัดก็คือโอเค สวมปืนเข้าไป ปลายปืนเข้าไปปกตินะฮะ โอเค อ่ะ โอเค อืม ใช้ได้นะครับ อ่ะ คอยดูนะ พอดีผมก็ นะ <coughs> เดี๋ยวจะลองปรับ อ่า ตัวนี้ให้สุดเลยว่ามันได้เท่าไหร่ ให้ดู แถวล่างนะครับ นะ เดี๋ยวซูมก่อน เพราะว่า แถวบนนั้นจะเป็น อ่า พี เอส ไอ มั้ง นะ แถวนอกจะเป็น พี เอส ไอ นะ แถวล่างจะ แถวในจะเป็นบาร์ นะ ครับ นะ โอเค เดี๋ยวผมจะ จัดเต็ม หนึ่งร้อยสามสิบ บาร์ซิว่ามันจะขึ้นมาไหม ร้อย ร้อย ร้อยสามสิบ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวกดแล้วนะ โอเค ไม่รู้อะ มาประมาณนี้อันนี้ก็สุดละ แต่มันก็แรงแหละ อ่าเขาว่า มันจะทำงานประมาณ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย ก็ยังแรงอยู่นะ อันนี้ อันนี้ โอเค อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้คือความดัน ถ้าความดันต่ำเครื่องมันจะทำงานตลอดนะ ผมจะลองหมุนขึ้นไปเรื่อยๆว่ามัน อ่ะ โอเคตัดละ อ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ตัวนี้มันไม่รู้ อ่ามันมันคงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แหละมันมีเพี้ยนเพราะเต็มที่แล้วมันก็ไม่ถึงร้อยเดี๋ยวนะ หมุนกลับไปเต็มที่กัน ก็คงต้องปรับเอานะคร่าวๆนะ ครับผมแรงสุดได้เท่านี้แหละไม่ไม่ถึงร้อย อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยว ก็หามาใช้กันได้นะครับอย่างน้อยก็เอาไปเอาไว้ดูว่าเราควรจะปรับประมาณเท่าไหร่ดีนะ อ่ะ คราวนี้ หลังจากเราใช้งานเสร็จนะเราก็มาดูว่า วิธีเก็บเครื่องนะครับเพื่อให้ปลอดภัยนะจะได้ใช้ได้อยู่กับเรานานๆนะครับยังไงนะ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เอาอ่ะ ปลดสายเลยนะครับปลดสายน้ำเลยนะน้ำเข้านะ ปลดไปเลยนะ โอเค อ่ะ step ที่สองนะฮะ ปิดเครื่องก่อน แล้วก็ กดไกปืนนะฮะเพื่อระบายแรงดันในสายออกนะฮะ อ่ะโอเค นะครับ อ่ะ step สามนะครับ อ่ะปลดสาย ที่ต่อกับด้ามปืนออกนะฮะ ครับผม step สี่ปลดสายจากเครื่องนะครับ นี่นะจากเครื่อง แล้วเราก็เวลาเก็บต้องไปไล่น้ำออกให้หมดนะจากจากสายนี้นะ โอเค step ถัดไปนะครับผมจะเปิดเครื่องอีกรอบหนึ่งนะฮะ เพื่อไล่น้ำที่ค้างอยู่ในระบบนะฮะ นี่นะครับ ครับผม โอเคปิด นะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะถอดเก็บหรืออะไรก็แล้วแต่สะดวกเลยนะฮะ หลังจากนั้นก็โอเค ถอดปลั๊กนะครับ โอเคก็เก็บเครื่องตามปกตินะฮะ อ่ะโอเค ก็มีเท่านี้แหละวันนี้นะก็ไปหามาใช้กันลองดูแล้วกันนะครับ นะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยมัน หน้างานฉุกละหุกนิดนึงนะครับ โอเคสวัสดีครับผม